ใหม่ ดาวิกาสวยเท่แต่แอบแซบอวดเอวบางหุ่นเพรียวกล้ามหน้าท้องเห็นชัดมาก ยกให้เป็นอีกหนึ่งสาวในวงการบันเทิงที่เป็นไอดอลของใครหลายๆคนสำหรับใหม่ ดาวิกาโฮเน่เพราะนอกจากจะมีรูปร่างที่ผอมเพรียวบางแล้ว เธอก็ยังขอคงความเป็นสาวสุขภาพดีด้วยการฟิตหุ่น ออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อให้ดูน่าหลงใหลมากยิ่งขึ้น ล่าสุดใหม่ ดาวิกาก็ได้เผยภาพของตัวเอง ที่สวมใส่ชุดสีดำขับผิวขาว มาในแนวลุคสาวสวยเท่บาดใจ แต่แอบมีความแซ่บกรุบๆด้วยการเผยให้เห็นบริเวณช่วงหน้าท้อง ที่มีกล้ามเนื้อซิกแพคเด่นชัดแย่งซีนให้เห็นแบบไม่ต้องซูม งานนี้พอแฟนๆได้เห็นก็เข้ามากดไลค์กันอย่างรัวๆ พร้อมบอกเป็นเสียงเดียวกันด้วยว่าลุคนี้ของใหม่ ดาวิกาให้เต็ม10อีกเรื่องของหุ่นและความสวยของใบหน้า แบบไม่ต้องหักแม้แต่คะแนนเดียวเลยจ้า ขอขอบคุณภาพดาวิกา แหล่งข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ